อูจะมารีวิวของเล่นอันนี้ มันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ พี่
หน้าเขียวหน่อย
หน้าเคียวนะครับ
สไลเดอร์ของฉัน
ตรงเนี้ยมันไม่มีแหลรางนะ
มัน อุ้ย อุ้ย
เข้าไปพอปุ๊บติดเลย ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เสียของ เสียของ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้โกอูจะมารีวิวของเล่นอันนี้ มันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ พี่ชอนมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ติด
แม่เมจิก อันนี้วันนี้พี่ชอนรับบทเป็นช่างภาพนะโกอูก็จะมาสร้างบ้านอิฐที่แข็งแรงให้เพื่อนๆดูกัน ว่าวิธีสร้างบ้านอิฐด้วงแอร์เมจิกเนี่ยมันทำไง ว้าวเขาก็จะมีแม่เหล็กอยู่ข้างในนะคะ มันก็จะเชื่อมติดกันอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บ ไม่หล่น ไม่หล่น มาจะสร้างบ้านที่แข็งแรง มา
เราจะไปช่วย
ได้เลย มาเลย
กูลงเอาหน้าลงมาหน่อยมันไม่เห็นอะ
ไอ้ครับ เห็นยัง เห็นยัง
เห็นแล้วแต่หน้าเขียวหน่อย
หน้าเขียวนะครับงานนี้เพราะว่าไฟอันใหม่น้องชอนปรับเป็นสีเขียวนะครับผมมาโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ชอนจะมารับหน้าที่สร้างบ้านอิฐกันต่อนะครับ
สไลเดอร์ของฉัน
ลูกบอลมา ฟิวฟิว
โก
อ๋อหึ
คือแบบ
คือแบบ
ตรงเนี้ยมันไม่มีแหละรางนะ
มันไม่ได้มีรางเหรอ
ใช่ตรงเนี้ย
เอา
ข้างในเนี้ย
เหรอ
ใช่
งั้นเราต้องต่อยังไงอะให้มันแบบ
แต่ ทำไมมันวิ่งได้ ตอนที่ตรงนี้ไม่มีราง
เพราะว่าลูกบอลน่ะ มันเป็นทรงกลมไง มันกิ้งง่าย แค่มันตกจากที่สูงมันก็ลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงแล้ว อุ้ย อุ้ย <laughs> ตกใจเลยอะ <laughs> มีคนตกใจของหล่น ของหล่นตรงนู้น อุ้ยอันนี้คือเหมือนเป็นเกมสร้างสไลเดอร์เลยเนาะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันดูเหมือนแบบที่สวนน้ำมันจะมีสไลเดอร์อันใหญ่ๆน้องชอนเคยเห็นปะเหมือนแบบนี้เลยอ่ะที่โกไปเล่นอ่ะ
เกมต่อสไลเดอร์เหรอ
yeah
กูมีเกมต่อสไลเดอร์เหรอ
ไม่มีโกไปเล่นที่สวนน้ำเวลาโกไปเล่นสวนน้ำมันจะมีสไลเดอร์ไง
เข้าไปพอปุ๊บติดเลย
ติดเลย เราต้องไม่เอาไอ้นี่เยอะ เราก็จะเอาอย่างนี้ไง
สวนน้ำของเราไม่ฟังฉันเคยดูพี่บีม
เป็นยังไง
เขาแบบเล่นเกม
เล่นเกมยังไง
เกมฟาด
เกมอะไรนะ
เกม เกมจริงอ่ะ
ยิงยิงเหรอ
เออ
เกมอะไรอ่ะ
เกมอะไรก็ไม่รู้ บีมเขาไม่ได้บอกอ่ะ
บีมไม่ได้บอกนะครับ
บีมไม่ได้บอก
น้องบีมพูดน้อยไหมคุณพ่อพูดเยอะกว่าพี่บีมอีก
ใช่กูเคยดูเหรอ
เคยดูดิ ก็โคอูทำ YouTube พอพี่บีมนี่ไง
เคยไปหาเขาไหม
ไม่เคย ไม่รู้จักกัน <coughs> น้องเขารู้จักเหรอ
รู้จัก
รู้จักเขาแล้วเขาแล้วเขารู้จักเราปะ
พี่รู้ พี่รู้
<laughs> เรารู้จักเขาอย่างเดียวอะ
อยากรู้จักเขาอ่ะ
อยากรู้จักไหม
อยาก
อยากเหมือนกัน
ถ้าแบบนี้กูต้องเอาเหรียญครอบนะ
รอ
ใช่
เดี๋ยวเอายาวกว่านี้อีก เอาส่งวันนี้ปะ
สูงกว่านี้
เออได้
ฉันขอซ่อมตรงนี้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เร็วเร็วอีกนั่นอีกนั่น
อีกอันหนึงโอเค
โอ้โห คือแบบเพื่อนงงเลยอะ
เป็น
เราเราหน้าเขียว
หน้าเขียวไปเลยฮะ
ไม่รู้
อุ้ยอย่า
อัพรู้จัก
เอาสีอะไรเอ้า
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เสียของ เสียของ
เสียของ นี่ อันนี้นะครับ ลองต่อนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยลูกบอลออกมานะครับทำสไลเดอร์นะ
ได้แล้วครับ
เสร็จแล้วครับไหนลองปล่อยลูกบอลครับ โอเค ไม่ปลิวกระเด็นแล้ว เดี๋ยวเราจะทำให้มันสูงกว่านี้อีกนะพี่ชอนปะไปกัน นี่ นี่นะครับพี่ชอนนะครับทำลูกบอลล่วงไปนะครับ เข้าไปเก็บเดี๋ยวนี้แล้ว เก็บมายัง
แล้ว
โอเค มาแล้วอะลองลองทำให้เพื่อนๆดูทีนึง ฟิวฟิวฟิวนี่ทำให้เพื่อนๆดูอีกรอบฟิวสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปิดคลิป My Magic กันแล้วนะครับบ๊ายบายทำสไลเดอร์ใครอยากจะเล่นก็ไปซื้อมาเล่นกันนะครับ สวัสดีครับ